สวัสดีค่ะ FC ที่ติดตามทางช่องออนพารวยทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮามาพ้อกันตอนแลงๆนะคะหลังจากที่มื้อนี้ลงไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะนำแนวทางดีๆมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าสำหรับที่ติดตามช่องออนพารวยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะออนพารวยก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการนำแนวทางดีๆนี้มาฝากนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะคลิปนี้เราจะนำแนวทางดีๆมาฝากหลายๆแนวทางนะคะที่เราได้ตามมาให้นะคะเอามาดูแนวทางแรกพี่สาวจากหาดใหญ่วิ่งบนล่าง9นะคะงวดนี้พี่สาวจากหาดใหญ่เพิ่นวิ่งบนล่าง9เด้อค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามก็ได้เนี่ยค่ะส่วนงวดที่แล้วเพิ่นวิ่งบนเนาะวิ่งบน6นะคะแต่ไปออกล่าง46นี่นะคะเอามาให้เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นงวดนี้เพิ่นก็เลยให้เฮาวิ่งบนล่างไว้เลยเพิ่นว่าเผื่อไว้นะคะเนาะท่านผู้ชมขานะลองดูนะคะลองดูลองชมพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะค่ะเผื่อให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเฮากะเอากันไว้เลยนะคะและก็อย่าลืมกลับไปด้วยนะคะมาชมแนวทางต่อไปเลขคนโคราชนะคะเด่นบน1นะคะบนนี่เด่น1ล่างเด่น5นะคะเลขคนโคราชเนาะเฮากะนำแนวทางตามต่อนะคะสำหรับเลขคนโคราชค่ะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะส่วนงวดที่ผ่านมานี่คนโคราชหลุดนะคะงวดนี้เรามาตามต่อลองเบิ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะบน1 1 0 1 4 3ตัว9 1 4ส่วนล่าง5 5 4กับ58นะคะจับคู่ตัวเลขให้มาแล้วไม่ชอบเฮาก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามก็สามารถจับคู่ใหม่ได้ตามความชอบตามความพึงพอใจของเฮาเด้อค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปนะคะอ่อนพารวยก็นำแนวทางดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกทุกคนค่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามอ่อนพารวยนี่ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกทุกคนเด้อค่ะในงวดวันที่16 สิงหาคม 2567 นี้นะคะค่ะมาดูต่อไปแนวทางต่อไปกันเลยนะคะเลขซอง 5,000 นะให้ตัวเดียวเม็ดเดียว350นะคะให้มาคู่เดียว350เท่านั้นนะทีนี้เราก็เลยมาจับนะคะจับออกมาจับเป็น2ตัว2เป็นคู่เป็น2ตัวเนาะได้50 35อะไรกับ30ค่ะคันเฮามักเฮาชอบเฮาก็จัดนะกลับไปด้วยนะคะเนาะเผื่อไว้กลับไปด้วยนะคะมาตามต่อเลยค่ะ ขวัญใจคนรวยนะคะ เด่นบนล่างงวดนี้ 7 กับ 8 นะคะ เด่นบนล่าง 7 กับ 8 ส่วนงวดที่แล้วนะเพิ่นเด่น 4 กับ 5 นะคะ 4 กับ 5 แต่ก็เข้าเนาะ เข้า 4 เลยนะคะ เข้า 4 ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพราะ 4 มันมาบนล่าง งวดเมื่อกี้ใช่ไหม สำหรับงวดนี้เพิ่นเด่น 7 กับ 8 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยเอานำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ งวดที่แล้วนี่เพิ่นเด่น 4 กับ 5 นะคะเนาะ ขวัญใจคนรวยนะคะ ส่วนงวดนี้นี่ 7 กับ 8 ค่ะ นี่นะคะ มาตามต่อมาให้เรียบร้อยนะคะ มักบอชอบบอนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มาแล้วมาครบเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของแม่เหวย 3 กับ 6 แม่วิทย์ อ๋อ ขออภัยค่ะ แม่แขก 7 กับ 8 นะคะ พ่อทูล 3 กับ 1 อันนี้เป็นเลขวิ่ง เป็นแนวทาง เป็นมุมมองนะคะ เพื่อที่เฮาจะได้เป็นตัวเลข ถ้าเฮามักเฮาก็จับคู่มาใส่ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตามความชอบ ตามความพึงพอใจของเฮาเนาะค่ะ พี่แม่พี่น้องนะคะ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ตรงใจก็จัดไป พ่อทูลนะวิ่ง 3 กับ 1 นะคะ พ่อทูลให้วิ่ง 3 กับ 1 นะคะ ส่วนพ่อเสริฐให้ 5 กับ 0 นะคะ 5 กับ 0 นะคะ แอดน้ำพุนะคะ ชุดเดียว 350 นะคะ ตัวกัน 053 ค่ะ แอดน้ำพุ พอจับคู่นะคะ ได้ 05 03 35 นะคะ เฮากะลองพินิจพิจารณาดูตามความมักความชอบของเฮาเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามความพึงพอใจของเฮานะคะ เลขวิ่งของพี่ต้อยนะคะ วิ่งบนล่าง 3 กับ 4 งวดนี้นะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมา 1 กับ 4 ก็แตกบนล่างเลยนะคะ แตกบนแตกล่าง อันนี้เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ พี่น้องที่มักในตัวเลขนะคะ บ่ว่าจะเป็นตัวเลขวิ่งหรือตัวเลขที่จับคู่บนล่างมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแม่สระบุรีนะคะ แม่สระบุรีให้บน 8 กับ 9 นะคะ มี 94 95 96 3 ตัว 194 195 และก็ 196 ส่วนล่างให้ 7 นะคะ วิ่ง 7 57 58 หลักหน่วยล่าง 7 กับ 8 ส่วนหลัก 10 ล่าง 2 4 5 นะคะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามความชอบตามความพึงพอใจของเฮานะคะ มักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปเด้อค่ะ ต่อไปพี่สาวจากสระบุรีนะคะ วิ่งบนล่าง 9 นะคะ พี่สาวจากสระบุรี ลองเบิ่งตามความชอบตามความพึงพอใจของเฮา ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอามาเป็นแนวทางนะคะ ลุงลอตเตอรี่นะคะ วิ่งบน 2 กับ 7 นะคะ จับคู่ 42 52 วิ่งล่าง 4 กับ 5 47 57 ค่ะ พินิจพิจารณาดูตามความชอบตามความพึงพอใจของเฮาค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หนุ่มลำปาวบน 5 นะคะ ให้บน วิ่งบน 5 ล่าง 0 มี 5 มี 8 57 และก็จับคู่ 52 54 57 59 ส่วนล่าง 0 มี 02 04 07 09 และก็ตัวกัน 14 ค่ะ พินิจพิจารณาดูค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ตามความมักความชอบของเฮา เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตรงๆ เด้ค่ะ หนุ่มลำปาวนะคะเนาะ ล่าง 46 ตรงไม่ได้กลับเลยนะคะ ลองพินิจพิจารณาดูตามความมักความชอบของเฮาเด้อค่ะ อันนี้ก็ตามต่อนะคะของช่างคมนะคะ วิ่งบนล่าง 7 กับ 8 เน้นที่ 8 ให้ 085 นะคะ ส่วนเลขติดนะคะ 3 4 5 จะต้องมาให้เห็นนะคะ 3 4 5 จะต้องมาให้เห็น จับคู่ 74 75 84 85 73 83 เน้นไปที่ 73 เด้อ กับ 83 ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้ามักเฮาก็จัด ขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็ไม่ว่า ไม่เป็นไรนะคะ ตามความชอบความมักของเฮานะคะ มาดูแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ แอดหนุ่มสุพรรณให้บนล่าง 0 กับ 1 นะคะ งวดนี้ 05 06 07 15 16 17 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวให้ 306 นะคะ แล้วส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ แอดหนุ่มสุพรรณเพิ่นก็ให้วิ่ง 1 กับ 2 เข้าเลขวิ่งนะคะ จับคู่หลุดเนาะ จับคู่หลุดค่ะ ลองดูลองชมพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ส่วนหนึ่งคาแคร์นะคะ ให้บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียว 5 กับ 6 นะคะ หนึ่งคาแคร์ให้ 5 กับ 6 บนอย่างเดียว มี 52 59 62 69 3 ตัวให้ 652 นะคะ มักบ่ชอบบ่ค่ะ แล้วก็ 602 เด้อค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก พ่อแม่พี่น้องชอบ ตรงใจถูกใจก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ ตามความชอบความพึงพอใจของเฮาเด้อค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามออนพารวยก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาติดตามมาคอยให้กำลังใจนะคะ ในการรับชมนะคะ ที่ติดตามมาก็ขอให้หวยถูกหวยรวยๆ ปังๆ กันทุกคน หยิบจับลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลที่ 1 งวด 16 สิงหาคม 2567 นี้ โชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ และก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีปังๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ